เราก็ตัดนั่น
มีอะไร
ครับพวกที่ก็ตัดเติม
แล้วก็
ใหม่
ไอเกี่ยวกับเรื่อง นิหารนะเรื่องเกี่ยวปลา
อภินิหารไปปลาเดี๋ยวให้ปลาเขาโน้น
ไม่อันนี้พระป้อมมันนี่
ไม่เห็นปลาไงเป็นสับปะหลังอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวให้เขาพูดเลยเอาวิหารเขาเราไม่ต้องยกให้เขาเอาอ่านเลย
ไอ้ที่ปลาเห็น
เรื่องเขา
ว่ามันนะ
เอาตามน้าเลย
เป็นมัน
เอาเรื่อง
ที่เอาตาม
เอาหัวข้อนั้นเลยไม่เป็นไร
ครับ
เอาน้าขึ้นเลย
เอา
เดี๋ยวจะสับสน
ติดหรอครับ
เอาเลยผมปล่อยไปอยู่
เอาเลยครับครับ
ที่พิธีหารที่เห็นกับตาอยู่ในทุ่งในป่าดงป่าสงัดเงียบ ที่ผมติดตามอยู่ในป่าเนี่ยกับหลวงปู่นี่ คนที่ตามหลวงปู่ที่หายเนี่ยเพราะผมเนี่ยอยู่ในป่าผมเก็บหลวงปู่ไว้ในป่าในดง คนต่างจังหวัดมาหาหลวงปู่ไม่เจอก็อยู่กับผมเลยบางทีผมเก็บไว้ในห้องแถวบางทีผมก็โดนอยู่ในป่านี่เงียบสงัดอยู่กับหลวงปู่อดข้าวอดน้ำน่ะ
อาจจะเคยตำลงนะ อาจจะคนตำลงถ้าไตรนะ
อดข้าวน้ำลุมลุกคลุกคลานน่ะแต่ อภินิหารที่อยู่ในป่าเนี่ยเวลาอุ้มบาตรออกจากป่า บิณฑบาตอยู่ในป่าเนี่ย แกเห็นสังเกตการดูแกเก็บใบไม้เล็กๆใส่ในบาตร ใส่ในบาตรพอ ออกมาแล้วก็มีข้าวในบาตรความร้อนขึ้นมาเหมือนเราบิณฑบาตในทั่วไปในหมู่บ้านเราทั่วไป แต่บิณฑบาตอยู่ในป่ากลับมาเป็นใบไม้กลายเป็นข้าวได้กินได้ เป็นข้าวได้แล้วก็ถือเนี่ยถือปลามาด้วยปลาเป็นๆมาด้วย ปลามาเป็นมาด้วยผมดูแล้วน่าจะหลวงพ่อนี่ หลวงพ่อสวงนี่ เป็นมันสำปะหลังนะแต่กลายเป็นปลาช่อนนะ <laughs> ผมดูเลยเอ๊ะผิดปกตินะดิ มันสำปะหลังนี่เป็นปลาช่อนได้นะ ใบไม้เป็นข้าว ไม่ใช่ธรรมดาผมว่าอย่างนี้นะพระองค์นี้ ผมก็ไม่เชื่อใครง่ายๆนะแต่อยู่ในเห็นอยู่ในกับตาผมว่านี่ ผิดปกตินะหลวงปู่สวงแต่ผมไม่เชื่อใครง่ายๆนะ ผมตามไป สังเกตการหลวงปู่นี่เนี่ยผิดพระองค์อื่นนะไม่เหมือนพระองค์ทั่วไป นี่เนี่ยผมติดตามหลวงปู่สวงนะ อยู่ในที่เราผิดปกตินะ แค่นี้แหละครับที่อยู่ในป่านะครับ
โอเค ตอนนี้มาเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายละ นะเอาการแต่งกาย
อภินิหารก่อนหมดยังเหลือจากนั้นแล้วเอาหมดเลย
เล่นไปเลย ก็มีต้มปลาเนี่ย
ไม่ใช่ปล่อยให้เขาคิดนะคิดเองเลย อย่าไปนั่นปล่อยเขาเห็นแล้วอย่าเขานึกเขาได้เอง
กัน
เอานะเขานึกไป พูดเลยเราเห็นอะไรแต่อะไรที่เรา
มีอะไรอีกไหม
ครับเดี๋ยวก่อนที่จะ
ติดตามมาเนี่ยไม่ยกตัวอย่างอะไรนี่แหละ ว่าไปเลย
มันลืมหมดแล้วมันนาน
เดี๋ยวเรา
มันต้อง
นะ
ผมไปร้อยต่อเอาที่เอาได้
นอกเหนือเนี่ยนอกเหนือจากนี้
อะไรว่าอีกมันหัวข้อมันไม่ค่อย จำไม่ค่อยได้นะ
ที่เคยเจอ
น้าก็เขียนไปให้เขาไปให้เดี๋ยวที่เขียนไปให้น้าเข้าไป
อันนี้
ไม่เป็นไร
อีกบทนึงแล้ว
ไม่เป็นไรเอาอภิ
เกี่ยวกับเรื่องการ
หารเนี่ยผมต้องการใช้เยอะเพราะอย่างอื่นเรารู้แล้วว่ามาไงไปยังไง
แต่งตัวแล้ว หลวงพ่อมาฉันข้าวที่นี่ใช่ไหม
นู่นบ้านฉันอยู่ในหมู่บ้านแต่ก่อนน่ะบ้านเล็กๆฉันอยู่น่ะ
อยู่ในหมู่บ้าน
เลย
บอกหมู่บ้านไปด้วยนะบอกหมู่บ้านไปด้วย
แกพูดว่า ภาษาเขมรว่า
แล้วก็เจออะไรมั่งอะไรมั่งอะไรนั่นแหละเอาตรงนั้นเลยจะได้ง่าย
ภาษาเขมร แกถามรุ่งเช้าขึ้นเนาะแกก็ถามแบบบ้านเอ้ยสิบาย
เนาะ ไม่เป็นไรเอาหัวว่าแล้วนะ
ภาษาเขมรน่ะ
พอมีหัวแล้วใส่เลย เอาได้เลยนะครับผมปลอดภัยแล้ว
แว่น
เอาหัวข้อเลยแล้วเราไปตามเรื่องเราก็เปลี่ยนไปเลย
อันนั้นคือ หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องเป็นเรื่องการแต่งกายละ
เราต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้เดี๋ยวตัดต่อ
การแต่งกายเอาช็อตหนึ่งเลย
มันมองไม่ค่อยเห็นแบบนี้จะใส่แว่นได้ไหมไม่ได้ป่ะ
ก็ไม่ต้องอ่านเลยไหมล่ะไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่านละแต่
ไม่ต้องอ่านเราเล่าไปอ่ะ
ครับไม่ต้องอ่านละแต่เราดูหัวข้อมันชัด
เล่าไป
เอาหัวข้อเดียวแล้วก็ไม่ต้องใส่ได้มากเพราะมันจะโดด
ไม่ใส่แว่นไม่ใส่แว่น
มัน
เดี๋ยวไม่มันจะ
มาเดี๋ยวผมเขียน
ไม่เทนะไม่หล่อนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมได้
มัน
เดี๋ยวมันจะไม่หล่อนะ
เห็นป่ะ
เห็นอยู่ที่ไหนตัวใหญ่อะ
โอเคเดี๋ยวผมเขียนหัวข้อให้มา
ใช่
เอามาให้ผม
ครับ
เดี๋ยวผมเขียนหัวข้อให้
เดี๋ยวที่จะสร้างใบพวกกินที่ว่า
เอ๊ะจะซีซีเธอตะการกิมากซีตี
รับกี่ห้อยมันจะสีบาย
ซีหน่วยเลย
ตัวใหญ่อย่างนั้นแหละหัวข้อมัน
อันนี้อ่านว่าอะไร
สวมใส่กางเกงหมายความว่าอย่างนี้งั้น
เอา โอเคนะ
เอาข้อหนึ่งก่อนนะ
ข้อหนึ่ง
ครั้งแรกอะไรนะ
พี่หานะ
มันมีพินิหารอะไรอีกนอกจากต้มปลาแล้วก็มือ
นั่นแหละเอาพิหารก่อนเอา มาพิหารเลยไม่ใช่นึกเดี๋ยวให้นู่นเขาอยู่
ไอ้ทางนี้ป่ะ
ก็ปล่อยพูดได้แล้วถ้ามันต่ออะไรก็พูดอภินิหารเลยป๋ามันจะง่ายขึ้นป๋าก็นึกไปไหนพูดได้ก็ร้อยเดี๋ยวผมไปเลือกเอาเองไง
พูดไปพูดไป ชอบใหญ่จ้ะนะ
อย่าไปแยกแล้วเลือกเอาเองได้
มีอะไรอีกไหม
พูดเรื่องกางเกงเรื่องผ้าเหลืองผ้าอะไรนะ หรือเอา อะไรอีกเนาะที่โม ความจำไม่ค่อยได้นั่นนี่
เอาที่จำได้นะป๋า
ครับมัน
เดี๋ยวมันออกมาเมื่อกี้ยังออกมาเรื่อยๆเลย
คิด ครับ
<laughs> ใช่ไหมเมื่อกี้ยังออกมาเรื่อยๆเลย
แต่เวลาลืมมันลืมอ่ะ
เอาเลย
ใหญ่จะไป
เรื่องอะไรเอาเลย
อ้าว
อะไรบอกกางเกง
อ่ะเอาขึ้นหัวนี้เลย อันนี้เลยครับ
หลวงพ่อนี่ ปกติแล้วมี8 อย่างนะครับ สวมใส่กางเกงเนี่ย หมายความว่าเป็นคนทั่วไปนะคนปกติคนเราทั่วไป แต่ถ้าใส่ ชุดขาวเนี่ยใช่ว่าพราหมณ์ เป็นพราหมณ์มาจับอยู่ในตัวของหลวงปู่นะครับ สีขาว แต่ผ้า หลวงพ่อใส่ผ้าเหลืองเหมือนพระ คน พระองค์ทั่วไปก็ เดินตาม รอยพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระสงฆ์องค์ทั่วไป นี่ครับ คือ อะไรคือเดี๋ยวก่อนนะจำไม่ค่อยได้ยินนะคอนะ
ก็ ถูกแล้วใส่กางเกงก็เหมือนประชาชนทั่วไปใส่ผ้าห่มขาวเพราะอะไร
ใส่กางเกง
หุงขาวคือพราหมณ์ครับคือพราหมณ์เป็นคนพราหมณ์ครับพูดได้
ก็อยู่ในหัวข้อเดียวกันแล้วก็คุยไปหมดแล้วตอนนี้ก็มา ชอบอุ้มไก่แค่นั้นแหละ
ชอบอมไก่นะครับหลวงพ่อชอบอมไก่นี่ คือไก่นี่สัญญาณของสัตว์เนี่ย เวลาเที่ยงคืนเนี่ยหลวงพ่อก็ได้รับสัญญาณตรงนั้นแหละ แกไก่ก็มีสัญญาณ ขันให้เตือนสติให้คนทั่วไปในโลกนี้ในบ้านเมืองนี้รู้ว่า สัตว์ที่พูดไม่ได้สามารถรู้เวลา เที่ยงคืนรู้เวลาตีสี่ตีห้า ให้คน ปลุกให้คนทำมาหากิน ตื่นเช้า ให้ไก่ก็เตือนสัญญาให้คนลุก ขึ้นมาทำมาหากินตอนเที่ยงก็รู้ว่าเที่ยงคืน นี่คือไก่เราหลวงปู่นี่ชอบเล่นไก่อะ ไม่ใช่ชอบเล่นไก่ชนก็เอาไก่ไปชนจนอะไรไม่มีหรอกครับผมที่ผมเห็นนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ชอบเล่นไก่อุ้มไก่เนี่ยคือสัตว์ที่รู้เวลา ต่อมาก็แกชอบ เล่นว่าว ว่าวเนี่ยคือสัตว์ที่ ไม่มีชีวิต แต่สามารถเหาะเหินเดินได้เหาะเหินบินได้ นี่คือว่าวครับ หลวงปู่ชอบเล่นว่าว
แล้วบอกว่าอภินิหารที่ท่านวิ่งว่าวในทุ่งนา ของชาวบ้านนะฮะ
ครับครับ แกชอบวิ่งว่าว ในทุ่งนาถึงแม้ไม่มีลมก็ว่าวก็ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้เหมือนกันเรื่องว่าวหลวงปู่
เอาแล้วข้าวเขาไม่เสียหายอ่ะ
อันนี้เขาเกี่ยวเสร็จแล้วครับ ข้าว เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเคยชอบเล่นนะแต่ถ้าข้าวมี อยู่เดี๋ยวแกไม่เล่นด้วยนะครับ
ตอนแกอยู่บ้านพวกฉันแกก็ เอาว่าวมาไว้ด้วย
ว่าวแกชอบเล่นว่าวมาก ชอบเล่นไก่ชนอะไรเนี่ยแกไม่ได้เล่นไก่ชนหรอกแกชอบอุ้มไก่แหละอุ้มไก่ใส่ผ้าขาวอุ้มไก่ นี่หลวงปู่ที่ผมเห็น อยู่ทุกวันนี้ หลวงปู่นี่ชอบอยู่ในป่าดงพงสงัดเงียบ คือแกไม่ชอบให้คนใดคนหนึ่งไปรบกวนหลวงปู่นะ ชอบอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวเงียบสงัด ต่อมาก็หลวงปู่พูดน้อยที่สุด พูดน้อยที่สุดนะวันหนึ่งไม่เกิน3 คำ 4 คำแค่นั้นนะที่ผมสังเกตการดู ต่อมาก็มีพี่น้อง ไอ้จากประเทศเขมรนะ มาเยี่ยมหลวงปู่ แกก็ส่งกระแสจิต กับพี่น้องว่า แก ส่งกระแสจิตกับพี่น้องไม่พูดไม่จาด้วย ขณะพี่น้องมาจากประเทศเขมรก็แกไม่พูดด้วยเพราะแกรู้ว่ามาทำไมแกก็รู้แล้ว เพราะแกสามารถรู้ข้างหน้ารู้ข้างหลังได้ใครมาใครไปใครมายังไงไปยังไงแกรู้หมดแหละหลวงปู่สวงครับ
ตอนท่านมรณภาพก่อนมรณภาพนี้ท่านสั่งอะไรบ้างไว้บ้างครับ มีเรื่องอะไรที่ว่า ท่านรู้ตัวแล้วจะสั่งหรืออะไรนี่ฮะที่น้าไปกับครับหลวงปู่มาตลอดนะครับ
ตอนที่หลวงปู่มรณภาพไปเนี่ยตามที่ผมสังเกตการดูแล้วว่า หลวงปู่นี่ ฝากไว้เนี่ยผมก็เรียนรู้มาจากอ้าง รู้มาจากหลวงปู่สวงเลย หนึ่งลูกตะบอ หนึ่ง ลูกตะตูสองลูกตะแควสามลูกตะสวงสามคนนี้นี่เก่งมากเก่งมากจริงๆครับสามารถรู้ข้างหน้าข้างหลังได้ภัยธรรมชาติได้ ไม่ว่าแต่อะไรแกรู้หมดละล่วงหน้า โบราณสถานต่างๆสร้างพศไทยอะไรๆแกรู้หมดละ แกรู้หมด เช่นลูกตะตูดเนี่ย เพื่อนเขาเนี่ย <coughs> มีคนฆ่ายัดใส่กระสอบโยนใส่น้ำ สามารถเมื่อฆ่าแล้วโยนใส่น้ำใส่กระสอบโยนใส่น้ำแล้วตายแล้ว พอตอนเช้ามาเห็นตาตู้เนี่ยหรือลูกตาน้อยอ่ะ นี่ผมเนี่ยลุงตาตู้เนี่ยที่เห็นอ่ะ สองลูกตาแคว ลุงตาแควสามารถรู้ทุกอย่าง วัตถุโบราณสถานต่างๆ แกมองรู้เห็นหมดแหละครับ รู้หมดเลยครับพศเท่าไรสร้างพศเท่าไรอะไร ลูกตาแควรู้หมดอ่ะ สาม ลุงปู่สวงเนี่ยสามารถรู้ ภัยธรรมชาติทันภัยธรรมชาติได้ ไม่ว่าแต่สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆโลกต่อไปข้างหน้าอะไร จะร้อนอะไรจะเย็น อย่างเช่นแกพูดให้ฟังอ่ะหูทิพย์ คำทายใช้โลกไว้นะหลวงปู่บอกว่าคำทายใช้โลกไว้โลกต่อไปข้างหน้านะ มีหูทิพย์คืออะไรตาทิพย์คืออะไร มาอกเขาคกอกราก น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตาย บางกอกละลมละลายวัดตะวันกระจัดกระจายสบายนครวัด ภาษาเขมรภาษาสุรินทร์เขาเรียกว่าตึกลิกจงกระแสในครีมสกา ตึกลิกจงสลาบปือครีมสเดมึงกอกละลมพนมปิงเลีย ตะบังวัดตะบังกระจัดใจสบายนครวัด นี่ภาษาสุรินทร์ภาษาจังหวัดสุรินทร์เรา โกนกระมิงดังลำตรับ ภาษาเขมรเนี่ยภาษาสุรินทร์คนกระมิงดังตรับ โกนกระมิงดังลำตรับคือ ยุค เด็กน้อยคนต้นมะเขือนะ10ผู้หญิงท้องก่อนกำหนด10 ปีมีเพศสัมพันธ์10 ปี12 ปีมีครอบครัว18 ปีมีปัญหาตามสถาบัน อายุ70 ปีอยากได้เมียเด็ก